ค่ะ กลับมาอัปเดตข่าวในช่วงสุดท้ายของ Room Service News นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก่อนที่จะไปพบกับสรุปข่าวใน Inside Roundup นะคะ มีข่าวบันเทิงต่างประเทศมาฝากกันค่ะ กับเรื่องราวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะสิคุณน้อง
อ๋อ
selena gomez ค่ะ ถ่ายรูปคู่กับ
ค่ะ
Miranda kerr ในงาน Paris Fashion Week ค่ะ
โอ้
Selena and Miranda posing during Paris Fashion Week as if there is absolutely no drama between them.
Miranda kerr นะคะ อดีตภรรยานางแบบของออร์แลนโดบลูม ค่ะและนักร้องสาวอย่างเซเล
They took pictures for professional photogs, and this one was posted on Instagram.
นาโกเมสแฟนสาวของจัส ตินบีเบอร์ ได้โพสต์ท่าถ่ายรูปร่วมกันอย่าง ไร้ปัญหานะ
Sure, Selena looks a little uncomfortable, but they are hanging out.
คะ แม้ว่าแฟน หนุ่มของพวกเธอนั้นจะ เคยทะเลาะวิวาทกันอย่างหนักจนเป็นข่าวดังมาก่อน
Clearly, they're not letting Justin Bieber and Orlando Bloom's public fight bother them.
ค่ะ ออร์แลนโดบลูมนะคะและก็จัสตินบีเบอร์เคยเกือบจะมีเหตุชกต่อยกันในคลับดังที่อี
Number 30th.
บิซ่าประเทศ
Miranda Kerr and Selena Gomez were out and out to party.
สเปน เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะ คะ
The last time we checked,
ซึ่งต้นเหตุคาดว่าจะ มาจากเรื่องจัสตินเนี่ยเคยมีข่าวว่าแอบจีบมิแรนดา
women weren't even reported with Orlando Bloom and Cedric, or just pose for pics.
และทางออร์แลน โดเองก็มี ข่าวว่าสนิทสนมกับเซเรนาเช่นกันค่ะ
And did they actually want to pose for pics, or were they just thrown together in front of the camera
แต่ตอนนี้นะ คะสองสาวอย่างมิแรน ดาและเซเรนาก็ได้ถ่ายรูปร่วมกัน ในงาน Paris Fashion Week แสดงให้ทุกคนเห็น
and trying not to make a scene? Well, we have so many questions.
ว่า แม้ว่าหนุ่มๆของพวกเธอจะมีปัญหากันนะคะ แต่ว่าพวกเธอก็ไม่ได้บาดหมางกันแม้แต่น้อยค่ะ ยังถ่ายรูปยิ้มแย้มได้อย่างเป็นมิตร แต่การถ่ายรูปครั้งนี้นะคะ ก็ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเป็นเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยอยากถ่ายด้วยกัน หรือเป็นเพราะว่าช่างภาพนั้นสั่งค่ะ ส่วนนักร้องหนุ่มเจ้าปัญหาอย่างจัสตินบีเบอร์นะคะแม้ว่าเขาจะเดินทางไปร่วมงานแฟชั่นโชว์นี้พร้อมกับเซเรนาแต่เขาก็หลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับมิรันดาค่ะแถมยังทำให้ทุกคนงงหนักขึ้นไปอีกนะคะเมื่อแอบย่องไปปาร์ตี้กับแก๊งไฮโซอย่างคิมคาเดเชียนค่ะเคนโดเจนเนอร์คริสเจนเนอร์และกิกี้ฮาดิดนั่นเองนะคะซึ่งแม้ว่าเขาจะพร่ำบอกกับทุกคนในงานว่าเซเรนานี่สวยมาก
Photogs,
แล้วก็รักเธอมากมายขนาดไหนค่ะ แต่จัสตินก็ไม่สามารถทิ้งลายเจ้าชู้ของตัวเองได้นะคะ เมื่อเขาแอบย่องไปทานดินเนอร์sweet sweet ค่ะกับแคนโดนะคะ2 ต่อ 2 โดยไร้เงาแฟนสาวค่ะ ทั้งที่เขาก็รู้ดีนะคะว่าเซเรนาเนี่ยเคยตัดเพื่อนกับไฮโซตระกูลนี้ไปแล้ว แต่เขาก็ยังทำแม้ว่าตัวแทนของทั้งคู่ค่ะ ออกมาพูดว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมานาน แล้วก็ไปทานข้าวกันแบบเพื่อนเท่านั้น แต่แฟนคลับส่วนใหญ่ก็บอกว่าเขาไม่ควรทำตัวแบบนี้เลยค่ะ
Spotted spending some time with ex Giovanna When.
ไม่มีอะไรมากก็ถ่ายรูปสวยๆ
จะเลิกกันเป็นครั้งที่ 42 อีกหรือไม่ <laughs> คือเยอะมากจนจำไม่ได้แล้วว่าเลิกกันไปกี่ครั้ง
ใช่เลิกนับ แล้วคู่เนี้ยจริงๆ
ก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่อะเนาะ